ขออาบแดด ยังไม่ชนชนแล้วบอก แม่อยากขออาบแดดได้ไหม
ได้ค่ะ ผิวสีแทนเลยลูก
อาบด้วย เราจะอาบก็เหมือนกัน
อืม
แต่สีตรงกันหมดเลยแม่อาบแดดก่อนนะ แม่อาบแดดก่อนนะ
ได้ค่ะ
อาบแดดไม่ได้ไม่เวิร์ก
ทำไมจมเหรอคะ โอ้ยเกือบโดนหัวพี่ไม้นะ
เฮ้ยโดนหัวพี่บอย
<laughs>
พี่แม่ก็มาเลี้ยงขาใหญ่สิ
ไม่ได้พี่ไม้แล้วกันน้องเชิญลูกอ่ะ
นะคะแล้วเราจะอาบ
เชิญค่ะ
จ้าเอ๋
สนุกไหมคะ อ่ะปลาดาวค่ะ เชิญ
เราจะจับปลาตาไม่เป็น
<laughs> ชนกันเองค่ะ น้องเชิญลงไปล่างคะ
ไปดีกว่า ผมเปียกไปแล้วจ้ะมาล้ำน้ำจ้ะ เปียกไหม
อ่ะแชมเปญว่ายไปฝั่งนู้นค่ะ แล้วว่ายกลับมาซิว่ายได้ไหมอ่ะระวังค่ะลูก
ได้ แต่ไม่ใส่แว่นตาก็ได้นะ
ทำไมอะลูก น้องเชอ ว่ายน้ำค่ะ
กำลังลอง
โดดเลย
แม่
จ๋า
เสร็จแล้ว
ว่ายกลับมาค่ะ ทีเดียว
วันทู พูดทำอะไร และไปดูหิน ทำไมเกิดตัวหินล่ะ
เก็บหินเล่นค่ะ
เก็บหินในใช่ปะ แม่มาเยือก เราจะเก็บหินแรก เราจะเก็บหิน
ง่ายสิลูก
แม่มาเราเราลงมา
เดี๋ยวไม่มีลง YouTube
นี่จอจะเอาหิน พี่ไม่เอาไปไปทำนั้นไม่ได้พี่ไม่จมอย่างนี้
พี่ไม้ตัวไม่ถึงลูก
แบบนี้
ได้ค่ะ เป็นไงคะสนุกไหม
ไม่ดูนะขาไม่ถึง
น้องเชอชอบสระที่ไหนมากกว่ากันคะ
แม่ดู
สระที่นี่โอเค
แม่ดูแชมขาไม่ถึงนะจ้ะ หมดไปเยอะ เดี๋ยวพี่จะเก็บ แต่ขาไม่ถึง
งั้น
นี่คือคู่แรกของพี่
ให้เด็กแป๊บเดียวขึ้นแล้วนะลูกมันตากแดด
โอ้ แม่ แม่ดูนะถ้าแชมตัวถึงแชมถึงแค่นี้ดูนะแชม แชมตัวถึงแค่นี้ ดูนะ โอเคได้อันนี้
จริงเหรอ โห จมอยู่นะน้องเชอน้องแชม
ถึงแค่นี้ ไปเดี๋ยว โอ้ไปแข่งกับพี่มาแข่งกับพี่มาไม่มา เราแข่งไม่แข่งแกเราแข่งกับ
ตอนนี้เด็กๆมาว่ายน้ำ
โอ้พี่มายังมาเบียดอีกให้มาพอแข่งกับพี่มา
ไปสี่สองคนแล้วหนึ่ง
มาจากรังสิตมาว่ายน้ำเล่นที่พัทยาอะไรเนี่ย
ไม่ขอสู้สู้
เชอ
สู้สู้เอวว่าน้ำแข่ง
อ๋อว่ายน้ำแข่งกัน มาโปรดชนะจ้า
เอวต้องชนะ
มาโปรดชนะ
เอปอดชนะโดยพ่อดูพี่มาตัวไม่ถึง
แชมป์แชมป์แข่งกับโปรดไหมล่ะ
ไม่
มาโปรดไว้กลับมา มาแล้วมาแล้ว ดำน้ำยิงยาวมาเลย ไปสู้ หายใจก่อน เอียงแล้วเอียงแล้ว
แต่เราจะดำน้ำหนึ่งรอบในสองรอบ
โอเค น้องเชอโชว์ดำน้ำ
ดำน้ำหนึ่งรอบเหรอ
ไปโชว์ดำน้ำ
หนึ่ง
อ่าพี่แชมป์ไปแล้ว พี่แชมป์ไปแล้ว
พ่อแข่ง
เอาใหม่พี่แชมป์เอาใหม่
เจอละ พ่อพี่เกณฑ์เตอร์ลงดูตักเอเพ
เราเราเล่นอีกแค่สิบนาทีพอนะลูกเดี๋ยวไม่สบาย โอเคไหม โอเค very good แล้วไปกินข้าวกัน อันนี้น้องๆมาจากรังสิตนะครับ มาถึงเมื่อวานทุ่มหนึ่ง มาเพื่อว่ายน้ำ ตอนกลางคืนแล้วก็ว่ายน้ำตอนเช้า แล้วก็กลับบ้าน มาว่ายน้ำกันอย่างเดียว
ได้ขามันไม่ถึงดูก็ลากอันนี้ไปด้วยเออ
มาโปรดกับแชมป์แข่งกันให้ดูหน่อยสิ
แล้วไหน
ไม่ต้องแข่งว่าย
เราจะเราจะดำน้ำนะเราแบบ
ว่ายไปพร้อมๆกัน โอ้ยคนนี้ดำน้ำโชว์
ไอ้จ้าจะเป็นอาดาว
ได้กี่วิ ได้ห้าวิไม่ใช่เหรอ
เราจะดำน้ำสองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว โอเค โอ้โห ระวังขอบสระระวังขอบสระ ไปแล้วไปแล้ว
พ่อ พ่อฉันจะเป็นปลาดาวที่ดูเงี้ยวเงี้ยว
ไป ปลาดาวอะไรลองเมียวเมียว
เราจะเป็นปลาตามมาตื่นแม่แม่
อันนี้ที่ว่ายน้ำมันเก่งนี่ไม่ใช่เลยนะ กินสาหร่ายเยอะ
ไม่ได้กิน
กินสาหร่ายเยอะเป็นนางเงือก อ่าอีกสิบนาทีอีกสิบนาที bye bye พ่อก่อนน้องเชอ bye bye พี่แชมป์ bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
มาโปรดอยู่ตรงนั้นก็ bye bye ได้
บ๊ายบาย
ว่ายมาอยู่ว่ายมาอยู่ รอมาโปรด bye bye ก่อนนะ
จบยังไม่
ถ้าเกิดถ้าเกิดมาโปรดไม่ bye bye ก็จะก็จะถ่ายต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆถ่ายโปรดคนเดียวเลยถ้าโปรดไม่ bye bye อ่ะ โปรด bye bye หน่อยเร็วโอเคไม่ถ่ายแล้ว bye bye วันหยุดเสาร์อาทิตย์เรียบร้อยผ่านไปด้วยดี
พี่นายไปเอาแว่นบ้านหลังนั้นให้หน่อย
เมื่อเช้าใครงอนพ่อ
เด็กเชอ
เด็กเชองอนพ่อเหรอเด็กเชอเป็นอะไร
พี่นายไปเอาแว่นให้หน่อยตรงนู้น
เอาให้หน่อยค่ะพูดเพอๆลูกพูดกับพี่ใหม่เพอๆบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวลุยกระโดดเลย หนึ่งสองตุ้ม
พี่มาเมื่อกี้เราเจอกับเจ้าหรอปะ ตลกปะ
หนึ่งสองเริ่ม น้องเชอไหวไหมลูก
ปะ
โอเค ตอนนี้คือแดดแบบแรงแรงมากๆเลยให้เล่นแค่แป๊บเดียวนะครับประมาณสามสิบสี่สิบนาที
แล้ว
โอเค กินนมแล้วแล้วกินข้าวไหมอ่ะ
อ่ะกงแหลกินสองกงแหล
ไอ้ยาเราจะกินข้าวยังไงล่ะอันนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหมอารมณ์ดีหรือยัง ยังไม่ดีเหรออ่าไม่ดีสงบสติอารมณ์ก่อน
สี่อัน สี่อันเลย
สี่อันทำอะไรสติกเกอร์ อันนี้เราจะไปไหนต่อ กลับบ้านแล้วเนาะ มาว่ายน้ำแล้วกลับบ้านของเล่นมีตังค์หรือเปล่า
ไปซื้อของเล่น หนึ่ง สองสามสี่
อันนี้ตัวอะไร
ห้าหก
ตัวอะไร
แม่แม่ก็ก๊อบ
ไม่มีก๊อกก๊อกมั่วแล้ว ขอดูดั้งหน่อยสิ ขอขอถ่ายดั้งเก็บไว้ดูหน่อย
อืม
ถ่ายเก็บไว้ดูไงดูว่าตอนโตมันจะขึ้นไหม ตอนนี้พี่ๆทำอะไรกันอยู่ลูกอาบน้ำ
เล่นน้ำ
พี่ๆอาบน้ำช้ามากอันนี้ของใคร ของเชอกินอะไรสปาเกตตี้ร้อนนะลูกระวัง มักกะโรนีข้าวต้ม ขาหมู
อาเชกันวาฟาโรนี
หรือ โอเคโอเคพ่อขยับให้ รอช้อนขอช้อนหน่อยจ้า
ต้องสะสมมีแต่มักกะโรนีต้องสะสม
เป่าก่อน
ตักใส่ตักใส่ช้อนกินตักหลายอย่างเหมือนมีสปาเกตตี้อีก มันก็มีมีด้วยอ่ะมีโจ๊กด้วย
อืมกินเก่งๆลูก โอเคแบ่งกันตักใส่จาน เยี่ยม
ที่เราเด็กก็มีให้กินแม่
อ๋อที่โรงเรียนก็มีให้กินแบบนี้ กินเยอะๆได้โตเร็วๆอ๋อให้มันเป่าลง
อืม
อืมกินเก่งๆลูก กินให้เพื่อนๆดูว่าเธอกินเก่งโตเร็ว
อืม อือจันหุ่นเหินอ่ะ
ฮะ
แก่
แกล้ง
จันหุ่นเหิน
แกล้งพ่อกินเยอะๆลูก
ชุบน้ำอีกค่ะ ให้มันเร็วๆ
อ๋อทำเองเป็นแล้วเหรอลูก เมื่อก่อนต้องให้พี่ทำให้นี่ อ๋อจะได้มีลายเหมือนพ่อใช่ไหม
ฝั่งนู้น ยังยังยังไม่แห้งยังไม่ซับเอาอีก จนกว่ามันจะติดซับ แล้วอีกอีกอีกฝั่งนู้นยังไม่โดนเลยฝั่งนู้นยังไม่แห้งเลยลูก ฝั่งนู้นข้างบนนะลูก ชุบน้ำใหม่
พี่ไมค์ทำเป็นไหม สักลาย
ปล่อยเลยค่ะมาดูสองพี่น้องให้เสร็จก่อนนะ
เสร็จจังแม่
ยัง
ได้จังแม่
ได้ยัง โอ้
ไม่มี
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ใช่บ้านเรา
สักยันต์
แกอาเซสู้ขัดขัดก็ออกเลยแม่
ชิ้นเหนียวไหนนะคะสวยไหม
จริง
ดูหน่อย
ของอาเซซูเซซูแต่ลองซ้ำให้แม่
ทิชชู่ทิช มันจะไม่เหลือใช้แล้วนะ
ไม่เอาไม่ไม่ทำ
ทิชชู่มันจะหมดม้วนแล้วนะเดี๋ยวบนรถไม่มีใช้นะ
ไม่ทำกับข้าวก่อนค่ะ
มันมันยากง่ายมากพอ
ลองทำอีกอัน
ย่างก็ได้ค่ะ
ลองทำอีกอันหนึ่งสิ เอาลายหมีสีน้ำเงินไหมล่ะ นี่
แต่อันอื่นตัวสามสิบบาท
หรือเอาเป็ด โอเคโอเค
สามสิบบาท
โอเครอพี่พี่อาบน้ำไม่เสร็จสัก
เพราะอ่า
ไหนไหนโชว์ซีลายอะไรคะ
ทีเนี่ย สักยันต์
โห
หันมาทางนี้
พันผีได้หรือเปล่าสักยันต์จริงๆด้วย
สักยันต์
ยันตีลังกาด้วย
ยันแท้ๆ
เอาไว้
โอเคลุยลูก น้องเชอทำอะไรลูก
เก็บก้น
โอเคบอกแม่จุ๋มนะแม่จุ๋มขอก้อนหินกลับบ้านหน่อยนะ กี่ก้อนลูก โอ้โหแล้วก็สักลายสองข้างด้วยนะเนี่ย หืม สักลายสองข้างเนี่ยสักยันต์โอเค อ่ะเสร็จแล้วเข้าไปหาพี่ๆน้องเชอไปวางตรงนู้นอ่ะวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาเอา โอเค
อาคาปฏิเต
เอาไปทำอะไรที่บ้านให้กระต่ายเล่นเหรอ เอาไป
เอาไปแข่งกัน
เอาไปแข่งกันโอเค
เราก็จะเป็น
พี่โปรดกิน
ไม่ปวดเปิดได้สปาเกตตี้
โจ๊ก พี่เปนล่ะ
เราเคยมีมีทุกวัน
มักกะโรนี
เราใช้ก็มีทุกวันทุกวัน
มักกะโรนีแล้วก็เดี๋ยวต้องไดผมโอเค
อร่อย ชอบมากแล้วจะไม่ต้องตาบอก
ถามโปรดก่อนคนแรก โปรดขอสัมภาษณ์หน่อย
รู้แม่
ระหว่างน้องเชอ
มักกะโรนีอะไร
ขี้งอนกับน้องเชอไม่ขี้งอนน้องเชออันไหนน่ารักกว่า
น้องชื่อไม่ขี้งอ
หืม
อ่าเห็นไหมเหมือนกันแชมป์ขอสัมภาษณ์หน่อยระหว่างน้องเชอขี้งอนกับน้องเชอไม่ขี้งอน
แม่มันเป็นไส้กรอก
แชมเปญชอบน้องตอนไหนมากกว่า
ไม่ขี้งอน
ไม่ขี้งอน
ขาตัวเอง
อ่ะน้องเชอล่ะน้องเชอชอบชอบตอนน้องเชองอนหรือตอนน้องเชออารมณ์ดีไม่งอน
ต้นงอน
ชอบตอนงอนไม่เห็นน่ารักเลยใครๆก็ชอบตอนไม่งอนโอเคต่อไปไม่งอน โอเค very good แชมป์ทำอะไร ไดผม